หินปงหินปูนอะขูดมั่งไอสัตว์
เหลืองอ่อนไม่พอนะหินปุ๊บ
แล้วคนที่ไม่ได้ขลิบนะมึง มึงเข้าใจไหม
ขี้เปียกไง
เออ
ขี้ใคร
ถอกลงมามันจะเป็นวงเลยอะ
มึงก็เอาลิ้นทำความสะอาด
เราแค่แต่งตัวอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ สะท้อนแสงขนาดนี้สัตว์
สวัสดีค่ะ
กูยังไม่ได้นับ
โอเค sorry
โอเค สวัสดีแล้วกัน อ่ะ วันนี้นะคะ
ถ้าไหว้มึงเหมือนไหว้อะไรสักอย่างเหมือนมึงไปไหว้ครูมวยอ่ะ แต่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 
เออ จริง กู กูต้องไปแก้บน
บนที่ไหนทำไมต้องได้ไปลำมวย
กูกูต้องไปรำมวยแก้บนที่สามกษัตริย์อะ เพราะกู
ก็ไปสิ
กูขายออยได้พันขวดแล้ว แต่กูรำมวยไม่เป็น
เอามึงก็เรียนสิ
กูยังนึกสภาพกูรำมวยไม่ออกเลยอะ แต่แต่แต่โอเค วันนี้นะคะ ชะนี threesome ของเราเราจะมาคุยกันเรื่องของว่าผู้ชายประเภทไหนที่เราเดททีเดียวเราจะดำทิ้งก็คือเทเลยอย่างเงี้ย
เทเลยไม่เอามาเป็นแฟนหรือเป็นผัวอีกเลยเนี่ย
อืม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบว่า แบบว่าเจอครั้งเดียวแล้วพอชาตินี้อย่ามาเจอกูอีกเลยประมาณเนี้ยอืม
อืม
ใครที่ประสบการณ์เยอะๆมึง
มึงอะไรมึงดิ
พวกมึงอะ
กูเหรอ
เออ
เออ
คนแบบไหนที่มึงจะแบบเดทเดททีเดียวแล้วจบเลยพอแล้วก็ไม่เอาละ
หนึ่งคนที่พิลีพิไล
ยังไงวะ
คนที่เยอะอ่ะ
เยอะพี่ลีพี่ไลมึงเข้าใจคำว่าพี่ลีพี่ไลเยอะ
กูไปกินข้าวกับมึงครั้งเดียวอะไรเงี้ยแต่เอาไอสัตว์แม่งจิกกูเหมือนเป็นผัวจริงๆอ่ะ
<laughs> ยังไม่ได้กูด้วยซ้ำ
ไม่ได้เยกันด้วยนะแต่คือแบบแค่ไปกินข้าวด้วยกัน กูหายไปแค่แบบชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออนึกออกปะกูก็ต้องขับรถกลับบ้านเอ้ยเฮียไปดูหมากูไปนู่นนั่นนี่คุยกับแม่ทำงานกูนู่นนั่นนี่ซึ่งไอสัตว์แม่งมึงมาเยอะใส่กูหายไปไหนทำไมไม่ตอบแชทนู่นนั่นนี่ไอสัตว์กูเททิ้งเลยกูบล็อกทิ้งเลย
เออเออเออ เออ
ถ้าคนเป็นผัวแต่มาเยอะมากๆใส่เราอะแบบประมาณว่าคุณไปนี่ไปนั่นไปนี่อะไรเงี้ยระหว่างทางกลับบ้านเราต้องแวะเซเว่นเราแวะตลาดเรานู่นนั่นนี่ทำไมคุณไม่บอกฉันล่ะคุณจะกลับบ้านสายอะไรเงี้ยกูแวะตลาดเว้ย
อืม
กูไม่ได้กูไม่ได้ไปแวะเพื่อเอาใครมึงเข้าใจปะอ่ะผัวเก่าอยู่บ้านด้วยกัน เราสายไปแบบสามสิบนาทีชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถามแล้วเธอไปไหนมาทำไมแบบกลับบ้านไม่ตรงเวลานู่นนั่นนี่เอาก็กูก็แบบ ต้องมีธุระส่วนตัวบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่มึงอย่ามึงอย่ามึงเนี่ยตัวดีเลยมึงว่าเขาว่าถ้าเป็นผัวมึงแล้วมึงบอกว่าไปไหนแล้วแบบกลับไม่ตรงเวลาผัวมึงว่าแต่มึงอ่ะตัวดีเลยผัวมันบอกจะไปแมคโดนัลล์มันไปดูเลขไมล์เลยบอกแมคโดนัลล์มันแค่สอง
ไม่อันนั้นมันมีกลิ่นไงมึงเข้าใจปะ
แมคโดนัลล์มันแค่สองกิโลและอีนี่คือไปดูแล้วขอขากลับมาผัวกลับมาคือหายไปสิบกิโลมึงไปไหน
ไม่มึงออกออกไปแมคโดนัลล์ตอนเที่ยงคืนส้นตีนปะล่ะ
ย้อนกลับมาว่าผู้ชายลักษณะแบบไหนอะลักษณะคือกายภาพเนี่ยกายภาพหรือบุคลิกอะไรแบบเนี้ยที่เจอครั้งเดียวเดทครั้งเดียวแล้วกูขอไม่เอาอีกเลยคือปัดทิ้งเลยอย่างเงี้ย
อืม กูใส่ส้นจิกมาแล้วมึงลากรองเท้าแตะมาอย่างงี้ก็น่าตบนะอีดอกเกินไปอีเวน
EP
ไม่ได้แล้วหนึ่ง ตีนเหม็นปากเหม็นกูรู้สึกว่าคุณไม่ดูแลร่างกายคุณดีพอแล้วคุณจะมีเรี่ยวแรงอะไรไปดูแลคนอื่นได้ล่ะ
จริงอันอันอันนี้คือ basic เลยนะ
อืม
basic เลยคือมามาเจอกันหน้าหน้านี่หล่อมาเลยแต่พูดทีนึงกูแบบลมตีหน้าอย่างเงี้ย
เออมึงแบบมันไม่ได้ไง
หงายเงือบเลย
กูไม่กล้าจูบเลยอย่ามาจูบกูนะมึงอย่าอะไรเงี้ยแบบอย่า
และบางคนคือคือหน้าตาดีมากจริงๆอ่ะยิ้มทีนึงฟันเหลืองอ่อยอย่างนี้เลยอ่ะมึง
เออหินปงหินปูนอ่ะขูดมั่งไอ้
เหลืองอ่อยไม่พอนะหินปุ๊บ
หินปูนประเทศไทยอ่ะขูดกันอยู่เจ็ดร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย
เออ
เออ
ปากเหม็น
อืม
ปัญหาระดับชาติเลยคือเวลาเราตั้งใจจะฟังเขาพูดอ่ะมึงแล้วแล้วเราเวลาเราไปเดทเรานั่งใกล้กันขนาดเนี้ยแล้วลมพ่นใส่หน้าอย่างเงี้ยมึง
อืม
เรารู้สึกว่า
กูจะเป็นลมเอา
อืม
มึงแล้วแบบสมมติจะไปเยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วถอดรองเท้ามาตีนเหม็นส้นตีนเหม็นสัตว์กับหมาเลยอะไรเงี้ยกูแบบ
ตีนเหม็นเข้าใจนะแต่เพราะมันอับไงแต่ว่าอย่างน้อยต้องไปล้างเท้าในห้องน้ำ
เออเฮียกูหมดอารมณ์เลย
เออไปล้าง
ก่อนเนี่ยโอเค
เออ
โดยเฉพาะฝรั่งอ่ะมันอยู่เมืองหนาวแล้วมันมาอยู่เมือง
เมืองหนาวมาจากเมืองหนาว
เออเออ
ร้อนอ่ะมึงคิดดูสิ
แต่มึงเข้าใจไหมเมืองไทยเป็นเมืองร้อนแต่มึงก็อย่าติดนิสัยที่ว่ามึงแบบไม่อาบน้ำสามสี่วันเงี้ยแล้วก็มาใช้มาเมืองไทย
ไม่ได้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 
เคยเจอคนเกาหลีที่แบบไม่อาบน้ำแบบสองสามวัน
สกปรกไอ้สัตว์ กูอาบน้ำวันละสองครั้ง
มาอยู่เมืองไทยก็ยังไม่อาบอะไรเงี้ยไม่ไหว
อืม
เนี่ยอย่าว่างั้นงี้เลยผัวกูเป็น เนี่ย
ก็ผัวมึงอยู่ในแอร์ตลอดเวลาดูมัน freeze มันสิ freeze แล้วไม่ได้มีกลิ่นเหม็นกูไม่ว่านะ
ฟิตฟิตเอาจนไข่แข็งแต่ว่าพอมาอยู่มาอยู่กันจริงๆอ่ะตอนแรกคือคือเราอ่ะอยู่ประเทศไทยมาเรารู้อยู่แล้วว่าเราอาบน้ำคืออย่างน้อยๆคือวันละหนึ่งครั้งต้องอาบน้ำก่อน
อืมอืม
อืม
นอนหรือบางคนอาบสองครั้ง
ไม่ได้กูต้องสองครั้งขึ้นไป
ก่อนนอนหรือตอนตอนเช้าก่อนออกบ้านอ่ะ
ใช่ คือหนึ่งหนึ่งครั้งของกูอ่ะคือกูอาบตอนเช้าเพราะว่าตอนกลางคืนกูเมาแรงอาบน้ำ
ซกมกซกมกมึงอ่ะซกมก
ไม่ก็นอนแผ่ไปเลยไงแล้วก็
เห็นหมีเลยมึงอะ
กูเนี่ยนะกูเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ก่อนที่จะนอนบนเตียงที่บ้านกลางคืนอ่ะต้องอาบน้ำถึงแม้กูจะเมาหัวลาน้ำยังไงมาก็แล้วแต่กูจะอาบน้ำก่อนอาบทั้งเมานั่นแหละ
ใช่ เหมือน
อ่ะในช็อตที่มึงไปหลันไฟโฟมมึงก็ไม่ได้อาบน้ำอีเวน
อันนั้นก็ปล่อยไว้ก่อนเพราะมันก็สุดไง
อ้วกอ้วกก่อนจะโคกอ้วกอย่างเงี้ยกูก็จะแบบ ไปอาบน้ำมึงก็ไม่ได้เนาะ
มึงมึงอย่าเผากูเยอะ
ไอ้สัส
งิกงิกงิก
มึงอย่าขยี้กูเยอะ
อันนั้นอะคืนหนึ่งพิสูจน์แล้วอีไก่ไม่ได้อาบน้ำวันละสองรอบทุกวันนะจ๊ะ
เอาเป็นว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตกูกูอาบก่อนนอนทุกคืน
เพื่อนแม่งก็เผากันเก่งมาก
เออมึงก็เผากูจังผู้ชายตีนเหม็นน่ะจริงๆแล้วบางทีมันมันเป็นเรื่องของแบบร่างกายของเขาที่มัน
โอเคใช่
อืม
มัน
แบคทีเรียฮอร์โมนเอยการขับเหงื่ออะไรนี่เข้าใจ
เออจากข้างใน
อืม
จากข้างในแต่ปากเหม็นน่ะมันคือการดูแลในช่องปากคือมึงแปรงฟันวันละสองครั้งไหม
อืม
แขวแม่งเราแบบอุดแขวนะ
คือหมายหมายความว่าฟันผุแล้วไม่ยอมไปทำฟัน
ฟันผุ ฟังรู้เรื่องเลยเหรอ
เออกู
เป็นคนเหนือนะ
เออกูพยายามฟังกูกูฟังพี่หม่ำบ่อย
ก็บอกแล้วเออมีแต่เมียมีแต่เมียมันรักอยู่แล้วนี่มันเป็นการเป็นงาน ผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
ปากเนี่ยอะไรมันมันคือเรื่องสำคัญมากเพราะการที่เราจะแสดงความรักต่อกันหนึ่งเลยคือจูบ
บกล้าดูดปากเด้
คิส
ม
อดูดปากบ่ไหวหลี
ึง แค่เนี้ย
แค่วแมงมาปุ๊บเห็นแค่วดำๆปุ๊บแล้วไม่ไปอุดนะแบบอย่ามาจูบปากกู
อุ๊ยแต่โชคดีนะแบบแมงกินฟันอ่ะมันมันไม่ใช่โรคติดต่อไง
อุดฟัน
มึงกูไปคิดมาแล้ว
หัวใจ โอ้ยไอ้นั้น
เอียนโรคติดต่อแล้ว
แต่ไม่เอาไงเพราะว่ามันมันมัน
ก็ไม่ไหว
คือแค่โต๊ะขั้นแล้วนั่งคุยกันยังเหม็นขนาดเนี้ย
จัดฟัน
เฮอริเคนอ่ะอีดอกอย่าถอนหายใจใส่หน้ากูนะอีสัส พายุหมุนนะฟุ้งฟุ้งฟุ้งเวียนใส่หน้ากูไม่โอเค
เออบางคนเนี่ยเขาเข้าใจว่าเขาก็ดูแลฟันของเขาดีแล้วอ่ะคือฟันเรียงสวยมาเลยแต่
อืม
อืม
เหลืองอย่างเงี้ยมึง
อืม
คือ
อืม
เหลืองมาเวลายิ้มมันไม่มีเสน่ห์เนาะแล้วเวลายิ้มทีแล้วมันเหลืองมาอย่างเงี้ยกูก็แบบ นะ
แต่เราเข้าใจนะเว้ยแต่ ไอ้เหี้ยบางทีมันเหลืองเกินนะมึงก็ฟอกหน่อยเหอะไอ้เหี้ย
อืมอืม
เออใช่
แบบฟอกสีฟันไม่กี่พันหรอก
เหลืองเหมือนฉี่เหลืองอะเหลืองเหมือนฉี่เหลืองแบบเออนั่นแหละ
เออ
กูเคยเจอเคสหนึ่งของกูเองเลยส่วนตัวไปเดทกับผู้ชายคนนึงคือหล่อหน้าตาดีเลยล่ะก็จะเป็นแบบว่าคู่ขาคั่นเวลาประมาณเนี้ยอ่าคู่ขาคั่นเวลา
อืม อืม
ว้าว
นางหล่อนางล่ำนางบึกนางแบบแต่ฟันเหลือง การที่เราจะไปบอกใครว่า ไปไปทำฟันหน่อยเหอะอย่างเงี้ยมันก็น่าเกลียดเนาะกูก็แค่คิดว่าแล้วทำไมเขาส่องกระจกทุกวันแล้วเขาไม่รู้ตัววะแล้วมีวันหนึ่งเว้ยกูแบบกูอยากจะไปทำฟันของกู
ไปฟอกฟันเออ อืม
แล้วกูก็ออกอุบายว่า มึง
ออกมีการออกอุบาย
กูออกอุบายว่าเอางี้ไหมเนี่ยร้านเนี้ยคลินิกเนี้ยมันมีโปรโมชั่น
แรง
อืม
หนึ่งแถมหนึ่งกูจะไปทำ
แต่จริงๆมึงจ่าย
กูได้
ได้โปรด
มันปากมันดีขึ้นไง
ได้โปรดเถอะได้โปรดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยมันมันหนึ่งแถมหนึ่งนะกูจะไปฟอกสีฟันจะไปด้วยไหม
เออ อ่า
อ่ะกูก็ไปพามันไปด้วยมึงกลับมาหล่อเช้งเลยจ้า
แล้วไงแล้วก็ไปอื่นจากการที่มึงจ่ายเงิน
ไม่ไม่กูกูเทมันทิ้งเพราะกูมาได้ผัว
อ
เอื
อ่ามา
อ
ม
ได้ผัวคนปัจจุบันนี้เอง
เออกูเททิ้งแต่ว่านางนางเป็นคนดีล่ะนางเป็นคนดีแต่เป็นเป็นคนที่แบบว่ามองอนาคตด้วยกันไม่ออก
อืม
อืมเหมือนกับว่า จะถามว่าปีหน้าเธออยู่ไหนมันยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันจะอยู่ไหนเข้าใจไหมมันไปเรื่อยๆของมันอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ผู้ชายที่จะลงหลักปักฐาน
อืม
เข้าใจ
ไงผู้ชายคนนี้กูก็เลยแบบ next ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพูดถึงหน้าตารูปลักษณ์อ่าเรื่องหน้าที่การงานโอเคหมดโอเคหมดสะอาดสะอ้านหล่อเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแค่เพิ่มมานิดนึงในการฟันขาวมันก็ทำให้มึงแบบดู
อืม อืม
high class อย่างนี้แล้วเออแค่นั้นเอง
ดูไฮอืม ค่าแรง
เรื่องอาบน้ำเนี่ยก็ไม่ไหวอันนั้นเราต้องรู้
สกปรกอ่ะ
ต้องต้องคบกันไปสักพักเนาะถึงรู้ว่าไม่อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้ชายที่แบบเดทรอบเดียวแล้วจะไม่ต่อเลยปากเหม็น
อืม
มากแม่
หรือหารจ่ายครึ่งอะมึง
ไอ้เหี้ยมันกูเคยเจอนะเว้ยที่แบบไอ้ แค่เศษสตางค์เศษเหรียญนะซึ่งเราปัดปัดปัดให้มันเป็นเลขศูนย์น่ะ
เออ
เออกูจะได้ไม่ต้องนั่งรับนับเหรียญกันน่ะนึกออกไปกินเหล้ากันอยู่เต้นกันอยู่เหี้ยมานั่งนับเศษเหรียญอีดอกอุบาท
อันนี้ก็ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบ
เออ
อันนี้เป็นคนที่ไม่ชอบคนที่มานั่งนับเศษเหรียญนั่งนับเศษเงินว่าเฮ้ยสามบาทเจ็ดบาทเฮ้ยหกบาทห้าสิบสตังค์
เออ เออนู่นนั่นนี่หารกันลงตัวอย่างเงี้ย
ไม่เอาเซนชอบปัดเลยสักกันอืม
อย่างกูแบบคือกูรู้สึกว่าอ่ะถ้าผู้ชายอ่ะเราต้องการแชร์กันนะในเรื่องการกินอาหารนะว่าอ่ะมื้อนี้กูจ่ายมื้อนั้นมึงจ่าย
กูจะเป็นลักษณะนั้นคือคือไม่ใช่ว่าไปวันอ่ะนัดกันครั้งแรกไปร้านกาแฟแล้วมันร้อย
fifty fifty percent
ร้อยห้าบาทอย่างเงี้ยแล้วจะจะเอามาแบบ
ก็คนละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองจุดห้า
ไม่ไม่ไม่
เออมันก็ไม่ได้
ไม่ไม่โอเคส่วนตัวกูเองอ่ะกูมีเงินแต่กูมองว่าการที่จะเดทผู้ชายสักคนเพื่อที่จะเอาเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตน่ะมันมันก็แค่เงินไม่กี่บาทในในช่วงแรกหลังจากนั้นพอเรามาเป็น
อืม ใช่ อ่า
partner กันแบบใช้ชีวิตคู่เราก็ต้องหารกันทุกอย่างอยู่แล้ว
ใช่ใช่ แต่มัน จริงๆมันไม่ใช่วัฒนธรรมมันไม่ใช่เอ่อค่านิยมทางสังคมหรอกแต่บางทีเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็น nature มากกว่าที่ผู้ชายเวลามาเดทผู้หญิงอ่ะผู้ชายจะจ่ายมากกว่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงอ่ะจะต้องแบบ ให้ผู้ชายจ่ายไปร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปเกาะกิน
ไม
ทั้งหมด
เออ่
ผู้หญิงทุกยุคใหม่พอใจแล้วก็เต็มใจที่จะแชร์แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องแบบ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เดทแรกอะไรเงี้ยมันไม่โอเค
เออไม่เอา คือคือกูพอใจในการที่แบบว่าเออมือนี้กูเลี้ยง
อ่า
แล้วเดี๋ยวมื้อหน้าเธอเลี้ยงนะพี่เจ๊แล้วแบบไหนอีกนะที่มึงจะไม่เอาน่ะ
มันจะ regret
เหม็น <laughs> ไอ้สัตว์
น้ำยาล้างจิมมี่ต้องเข้าแล้วเนี่ย
แล้วคนที่ไม่ได้คลิปนะมึงมึงเข้าใจไหม
ขี้เปียกไง
เออ
ขี้ใคร <laughs> มันจะเป็นแบบคลี่ใครอ่ะเนาะ
เอางะ
มึงถอกถอกลงมามันจะเป็นวงเลยอะ
มึงก็เอาลิ้นทำความสะอาด ถ้ากูอ่ะกูรู้สึกว่าแบบกูเป็นเมน
ฉี่
มันต้องเหม็นอยู่แล้วไงมึงนึกออกป่ะแบบกูก็แบบอย่ามาเอากูแล้วกูเป็นคนเกลียดมากเลยแบบต่อให้มึงเงียนแค่ไหนแบบแล้วกูเป็นเมนอ่ะอย่า
เหม็นไม่โอเคไม่โอเคเพราะว่า
แต่มันก็แต่ก็ไม่โอเคถ้าเหม็นเหม็นฉี่เหม็นเยี่ยมเออเนาะ
อืม
ไปอาบน้ำก่อนเถอะก่อนที่จะมากดหัวกูลงไปเข้าใจไหม ผู้ชายมันฉี่มาทั้งวันแล้วแล้วเวลามันฉี่มันยังไงมันสะบัดสะบัดแล้วเก็บ ใช่ไหมมันไม่เหมือนผู้หญิงเรายังล้างใช่
นะ
เออยังล้างยังแบบมีทิชชู่เปียกยังแบบเออ
ป่ะ ยังเช็ดทิชชู่ เปียกเออแต่ผู้ชายมันฉี่เสร็จมันสะบัดแล้วมันก็เก็บเข้าไปมึงอืม
มึงเข้าใจไหมอะไรที่จะซับฉี่ก็คือกางเกงในมึงแล้วมึงอับอย่างนั้นอะทั้งวัน
เออ เออ ใช่ใช่
<laughs> พูดสักกูเห็นภาพ
ทุเรศ
เท่าที่เราได้พูดมาก็ได้รู้แล้วนะคะว่าเหล่าเราสามชะนีเนี่ยจะไม่เดทต่อผู้ชายลักษณะไหนบ้าง แล้วก็ แล้วก็ มาคอมเมนต์ด้วยละกันว่าเป็นจริงอย่างที่พวกคุณคิดไหมอ่ะเป็นแบบเดียวกันกับที่พวกคุณเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ย inbox เข้ามาก็ได้ว่า อี พี ต่อไปอยากให้เราพูดเรื่องไหนกันบ้าง
เออจริง
ใช่
next time อยากให้พวกเราพูดเรื่องอะไรเมาท์มอยเรื่องอะไรเสนอไอเดียมาได้เลยค่ะ
บางทีแบบคอนเทนต์เราก็หมดเนาะ
ใช่
ใช่
รับรองเราจัดเต็มนะคะ
โอเควันนี้
ไปแล้ว
say good night bye bye จะมาอยากรู้ทำไมว่าผมทำงานอะไร อยากจะรู้ใช่ไหมว่าผมมีเงินเท่าไหร่ผมไม่ชอบผู้หญิงแบบคุณหรอก
อืม Fuck you
เหมือนด่ามึงไกลๆว่าเสือกอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่เหมือนด่าเหมือน
อ่า
เอ
ด่ากูไกลๆว่าเสือก
อ
ก็เหมือนกะหรี่จริง
กูกะหรี่ตั้งแต่เกิดเลยไอ้สัตว์